รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พุทธปัญญาภิรมย์กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะคะ พร้อมสารธรรมหลากหลายที่จะช่วยให้ทุกท่านรับมือกับความทุกข์ได้อย่างง่ายดาย
ใช่แล้วค่ะ เพราะในวันนี้พระอาจารย์ไพศาลวิสาโล เจ้าอาวาสวัดป่าสุคะโตจังหวัดชัยภูมิ มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก ว่าปล่อยวางได้ ใจเป็นสุขค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลย
ช่วงธรรมาภิรมย์
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน หลายท่าน ใช้เวลาเดินทาง จากบ้าน มาที่นี่เพื่อฟังธรรม ใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียวนะ เพราะบ้านอยู่ไกลแล้วก็รถติด ดังนั้นการ ฟังของพวกเราเนี่ยจะได้ประโยชน์ อย่างเต็มที่ ก็ต่อเมื่อเรา รู้จักวางนะ อย่างหนึ่งที่เราควรวางคือวาง ภารกิจการงานที่ค้างคาที่บ้าน หรือที่ทำงาน วาง ลูกวางหลาน นะที่โรงเรียน หรือที่ไหนก็ตาม แม้ว่าจะเป็นคนที่เรารัก หรือแม้งาน ที่เราคาไว้จะสำคัญแต่ว่า ก็สมควรที่เราจะวางเอาไว้ก่อน เพราะตัวเราอยู่นี่ พวกเราทุกคนเนี่ยทราบหรือเปล่าว่าเรา ล้วนมีฝาแฝดติดตามเรา อยู่ตลอดทุกคนทุกแห่ง แม้ว่า บางคนจะเป็นโสด นะ ไม่มีลูกนะ แต่เรามีฝาแฝดติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา ฝาแฝดนั่นคืออะไรนะ ก็คือกายกับใจ นะเราทุกคนเนี่ยมีกายกับใจกันทั้งนั้น และกายกับใจนี้ก็เรียกว่า มาพร้อมๆกันเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่เรามาสู่โลกนี้ แต่ฝาแฝดคู่นี้เนี่ย มีความพิเศษ เพราะว่าแม้จะเป็นฝาแฝดกันแต่ว่า ธรรมชาติ แล้วก็ คุณลักษณะแตกต่างกันอย่างมาก เรียกว่าแทบจะตรงกันข้ามเลยทีเดียว กายเนี่ยนะมีน้ำหนักกินเนื้อที่ใช่ไหม สามารถจะวัดได้เป็นกิโลเป็นปอนด์หรือวัดความสูง เป็นเซนเป็นฟุต แต่ใจนี่ ไม่มีน้ำหนักไม่กินเนื้อที่ แล้วก็วัดไม่ได้เลย จะวัดด้วยมาตรา อะไรเนี่ยก็ทำไม่ได้ อันนี้คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัด แต่ว่ากายกับใจก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน กายเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งนะ ไม่ชอบขยันขยับ จะให้กายทำอะไรเนี่ย กายจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อยากจะนั่งอยากจะนอน นะ อย่าง คนส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ ขยับไปเดิน ไปวิ่งเนี่ยนะ จะเกิดอาการต่อต้าน อะไรต่อต้านกายมันต่อต้าน นะ ถ้า ไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ต้องขยับขยับได้ยิ่งดีเลย นะเราจึงนิยมใช้รถ นะ จะให้ออกกำลังกายทั้งที่รู้ว่าดี แต่ก็ไม่อยากออก เพราะกายมันชอบอยู่นิ่งๆ จึงเกิดปัญหา ที่ เขาเรียกว่าเป็นโรคระบาดของยุคสมัยใหม่คือ โรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจ นะ งั้นจะให้กายมีสุขภาพดีมันต้อง พากายเคลื่อนขยับ นะวิ่งเดินว่ายน้ำ เป็นต้น แต่ใจเนี่ยนะ ตรงข้ามกับกายเลยใจเนี่ยชอบเที่ยว ใช่ไหม ใจนี่ชอบเที่ยวเหลือเกิน ไม่ชอบอยู่กับที่ ให้อยู่ตรงห้องนี้อยู่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้ว นะไอ้กายนี่ไม่อยากไปไหนแต่ใจมันไปแล้วไปเรื่อยๆทั่วที่ทั่วแดนเลย แล้วจะให้ใจเนี่ยมันอยู่นิ่งๆมันก็ไม่ยอมนะ หลายคนเนี่ยจึงพบว่าการฝึกสมาธิทำใจสงบเนี่ย เป็นเรื่องยากมาก แต่จำเป็นต้องทำ เพราะว่าถ้าเราฝึกให้ใจนี่รู้จักสงบใจรู้จักนิ่ง ใจก็จะมี ความปกติ มีความสุข ธรรมชาติของกายเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลามันเจอ ของร้อน น้ำแหลมเนี่ย ถูกเมื่อไหร่มันรีบถอนเลยใช่ไหม ถูกเปลวไฟ นะถูกน้ำเดือด ถูกน้ำเนี่ย ถูกแป๊บเดียวนี่นะ มันดึงออกมาเลย มันไม่ชอบ แต่ใจเนี่ยนะ ตรงข้ามนะเวลาปวดตรงไหนนะใจมันจะไปจ่อตรงนั้นเนี่ย สังเกตไหมโยมปวดหัวเนี่ยใจมันจะไปจ่อตรงนั้น ไอ้ตรงที่ไม่ปวดไม่สน นะ ปวดหลังใจก็ไปจ่อตรงนั้นน่ะนะ ทั้งที่ยิ่งจ่อเนี่ยยิ่งทุกข์ ใช่ไหม เหมือนกับว่า เป็นพวก ชอบทรมานตน นะ ทั้งที่ตรงไหนปวดเนี่ย เราควรจะ ใจควรจะออกห่างๆไม่สนใจหันหลังให้เปล่า ปวดตรงไหนใจจะจดจ่อตรงนั้นมาก นะ ยิ่งแผล น้ำร้อนลวกแผล ไฟไหม้เนี่ยโอ้ ปวดยังไงเนี่ยนะใจมันจะไปจดจ่อตรงนั้นนะ นี่คือความแตกต่างเรียกว่าตรงกันข้าม ประการต่อมาคือ กายนี่นะ มันไม่ชอบแบกของอ่ะ โดยว่าของหนัก จะให้แบกของหนักนี่ไม่ชอบมันจะรีบวางทันทีเลย นะ แต่ว่าการที่ ร่างกายเนี่ยแบกของหนักมีประโยชน์ นะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาออกกำลังกายหรือ ไม่ว่าออกกำลังกายที่บ้านหรือที่ฟิตเนสเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำคือยกเวท ยกเวทใช่ไหมเพื่ออะไร เพื่อร่างกายแข็งแรง แต่ร่างกายไม่ชอบหรอก นะไม่ชอบยกเวทแต่ว่าจำเป็น ถ้าเราจะฝึกให้ร่างกายแข็งแรง นะเราต้องยอมนะทำในสิ่งที่กายไม่ชอบ ยกน้ำหนัก ส่วนใจเนี่ยนะ มันชอบแบก ใจนี่ชอบแบกนะ แบกตะพึดตะพือเลย นะ อย่างถ้าอาตมาไม่ไม่พูดทักเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวก็ไปแบกแล้วแบกเรื่องลูกแบกเรื่องงาน นะฟังไปก็แบกไป บางที ฟังไม่รู้เรื่องเพราะเอาแต่แบก ใจเนี่ยนะมันชอบแบก ขณะที่กายเนี่ยมันชอบวาง เราจะฝึกกายเราต้องฝึกกายให้มันแบกของหนักๆยกเวท ใจ ถ้าเราจะฝึกนะ ต้องทำสิ่งตรงข้ามคือ ให้ใจเนี่ยรู้จักวาง ใจเนี่ยวางเท่าไหร่ หรือวางบ่อยเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีกำลัง ต่างจากกายนะกายนี่ต้องแบกเยอะๆถึงจะมีกำลัง แต่ใจเนี่ยมันต้องวางบ่อยๆวางเรื่อยๆ นะมันจึงจะมีกำลัง นะ และไม่ใช่แค่มีกำลังเดียวนะมีความปกติสุข จะว่าไปแล้วเนี่ยความทุกข์ใจของผู้คนเนี่ยนะ ถ้าจะสรุป อย่างสั้นๆนะ เพราะแบก ทุกข์ใจนะ ความทุกข์ใจทั้งมวลเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นเพราะแบก หลวงพ่อชาสุภัทโทท่านพูดสรุปไว้ดีนะบอกว่า ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย ความทุกข์ทั้งมวลเนี่ยเกิดเพราะ การยึด ยึดที่ไหนยึดที่ใจ บางคนจะบอกว่าเนี่ย ไม่ใช่หรอกทุกข์เพราะมีคนมาว่า ทุกข์เพราะมีคนมากระแทก ทุกข์เพราะว่าของเราของหวย นะ ถูก แย่งชิงขโมยไป มันจริงแน่หรือ เราอาจจะวันหนึ่งเรากำลัง กำลังซื้อของซื้อผลไม้อยู่ริมถนน จู่ๆมีคนมาชนหลังเราจนเราเซ เราโกรธ เราหันหลังกลับจะไปด่าเขา แต่ปรากฏว่า คนที่เขามาชนเราเขาตาบอดเนี่ย เราโกรธไหม เพราะอะไรเพราะเราไม่ถือ เราไม่ถือ เราโกรธต่อเมื่อเราถือ ใช่ไหม ไม่ใช่เราโกรธเพราะเราถูกชนไม่ใช่เราโกรธเพราะเราถือ ถูกชนแต่ไม่ถือ ก็ไม่โกรธ เราจะรู้สึกว่าที่เราโกรธเพราะเรามีคนมาด่าว่าเรา แต่ถ้าเกิดว่า มีคนบ้ามาด่าว่าเราเนี่ยเราโกรธไหม ไม่โกรธเพราะอะไรเพราะเราไม่ถือ เสียงด่าเนี่ยกระทบหูเต็มๆเลย แต่มันไม่ทำให้เราโกรธทันที เราโกรธเมื่อเราถือ ไม่ใช่ว่าเราโกรธเพราะ ถูกด่าไม่ใช่ อันนี้พิจารณาดีๆนะ หลวงพ่อชาจึงบอกไงว่าเนี่ยทุกข์มีเพราะยึดนะประโยคแรกและประโยคสุดท้ายทุกข์หลุดเพราะปล่อย เมื่อ เจ็ดสิบปีก่อนได้มั้ง วัดบวรนิเวศเนี่ยเป็นที่สถิตของพระสังฆราชองค์หนึ่งนะเป็นสังฆราชเจ้า สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของรัชกาลที่เก้า วันหนึ่งเนี่ยมีนาวาเอกคนหนึ่งมาหาท่านเพราะว่าเคยบวชกับท่าน นาวาเอกคนนี้ก็คงจะมาอยู่เป็นครั้งคราว แต่มาคราวนี้สีหน้าก็ไม่ค่อยดีแล้วก็พอเจอ พอได้พบกับสมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็พูดขึ้นมาเลยว่า หนักครับหนักครับ ที่จริงหลวง สมเด็จพระสังฆราชเจ้าท่านทักก่อนว่าเป็นอย่างไร นาวาเอกคนนี้บอกหนักครับ หนักจนจะทนไม่ไหวแล้วครับ ทำไมถึงหนักอ่ะ นายคนนั้นก็เลยพรั่งพรูออกมาปัญหาต่างๆปัญหาครอบครัวปัญหาการงาน ปัญหาส่วนตัว จนกระทั่งนายคนนั้นพูดจบท่านก็ตรัสกับ นายคนนั้นว่าเนี่ย ให้ทำอะไรสักอย่างนะ คุกเข่า แล้วยื่นมือทั้งสองมา แล้วท่านก็เอาเศษกระดาษเนี่ย มาวางไว้ตรง ตรงแผ่นมืออ่าตรงฝ่ามือของทั้งสองข้าง แล้วก็ตรัสว่าเนี่ย ให้อยู่ตรงนี้นะ อย่าขยับหรืออย่าหนีไปไหนนะ จนกว่าข้าจะกลับมา เดี๋ยวข้าจะเข้าไปข้างในสักหน่อย แล้วท่านก็เสด็จออกไป ออกจากที่ประทับ นายคนนั้นก็นั่งอยู่ในท่านั้นเนี่ย ห้านาทีก็แล้วสิบนาทีก็แล้ว ยี่สิบนาทีก็แล้วพระองค์ก็ยังไม่กลับมายังที่ประทับ บอกว่า ไอ้กระดาษแผ่นเบาๆเนี่ยนะบางๆเนี่ยถือเข้าไปเนี่ย พอ ถือไปสักยี่สิบนาทีเนี่ยนะมันเริ่มหนัก มือเริ่มสั่น นายคนนั้นเริ่มรู้สึกเหนื่อย เหงื่อนี่ออกเลยนะ จนเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยพระองค์จึงเนี่ย เสด็จกลับมา กลับมาแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร ไม่รู้ไม่ชี้ สักพักก็มองมาที่นายคนนั้น อ้าวเป็นยังไงอ่ะ ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ หนักจนจะทนไม่ไหวแล้วครับ เมื่อยนะเมื่อยเต็มที่แล้ว สมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็เลยบอกว่า อ้าว ถ้าเมื่อยก็วางมันซะสิ ถือมันอย่างนั้นเนี่ย มันจะไม่หนักได้ไงมันจะไม่เมื่อยได้อย่างไร นาวาเอกคนนั้นนี่ รู้เลยนะ ว่าที่ตัวเองทุกข์นี่เพราะอะไร สมเด็จพระสังฆราชเจ้าท่านไม่ท่านไม่อธิบายนะ แต่ท่าน ทำให้ นาวาเอกซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านได้เห็นเลยนะว่าที่ทุกข์ใจเนี่ยเป็นเพราะอะไร แล้วท่านฉลาดในการสอนนะ ท่านไม่พูดตรงๆ แต่ท่าน ชวน นาวาเอกคนนั้นทำให้ดู แล้วก็เป็นการเฉลยในตัวนะว่าที่หนัก ที่ว่าหนักจนไม่ไหวเนี่ย มันไม่ใช่เพราะปัญหานะไม่ใช่เพราะปัญหางานการไม่ใช่เพราะปัญหาครอบครัว แต่เพียงเพราะไปแบกมันเอาไว้ กระดาษ แผ่นเล็กๆเบาๆ ถือไปนานๆเนี่ยมันยังเมื่อยเลย ฉันไหนก็ฉันนั้นเรื่องเล็กๆถ้าไปแบกไปถือเอาไว้ ไม่ยอมปล่อย สุดท้ายก็กลายเป็นของหนัก จึงไม่แปลกนะที่วัยรุ่นจำนวนไม่น้อยเนี่ย เครียด จนบางคนเนี่ยอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่ามีสิวไม่กี่เม็ดบนใบหน้า ไอ้การมีสิวไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยใช่ไหม มีก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไร แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะไปถือ ไปหมกมุ่นคุ้นคิดกับการมีสิว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวัยรุ่น อันนี้ไม่ใช่เมืองไทยนะในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นปัญหาสำคัญของชีวิตเลย บางคน มองว่าเป็นวิกฤตชีวิตเลยทีเดียวเนี่ย เรื่องเล็กถ้าแบกเอาไว้ มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ และถ้าเราพิจารณาดูนะความทุกข์ใจของคนเราเนี่ยนะ เรียกว่าทุกคนก็ว่าได้เนี่ยเมื่อสืบสาวไปเนี่ย มันเป็นเพราะความยึดเป็นเพราะการแบก และที่แบกกันบ่อยกันมากเนี่ยคือไปแบกไปยึดกับเรื่องราวในอดีต ที่เจ็บปวด
แหมกำลังเพลินอยู่เชียว แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้น้องเป็นหนึ่งจะพาพวกเราไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันอีกแล้วค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษากันแบบอิ่มบุญที่จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งจะมีสถานที่ใดน่าสนใจบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สมุทรสงครามเป็นจังหวัดในภาคกลางที่มีขนาดพื้นที่เล็กที่สุดของประเทศ และเป็นจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ โดยในวันนี้พิเศษสุดๆ เพราะเป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านมาสัมผัสอีกหนึ่งเส้นทางการเดินทางไปจังหวัดสมุทรสงคราม ที่เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายท่านยังไม่เคยได้มาลอง ใช่แล้วล่ะค่ะ การเดินทางโดยรถไฟนั่นเอง เราเริ่มต้นกันที่สถานีรถไฟบ้านแหลม โดยระหว่างทางเราจะได้เห็นบรรยากาศบ้านเรือนที่อยู่ติดรางรถไฟ อีกทั้งเส้นทางที่วิ่งเลียบทั้งป่าชายเลนและนาเกลือ ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ที่แปลกตาไปอีกแบบนึงนะคะ และแล้วก็มาถึงจุดที่หลายคนตั้งตารอ เพราะปลายทางของเส้นทางรถไฟสายนี้ คือสถานีแม่กลอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ที่รู้จักกันในชื่อ ตลาดร่มหุบนั่นเองค่ะ ชื่อของตลาดแห่งนี้ก็มาจากที่บริเวณของตลาดตั้งอยู่ติดกับสถานีรถไฟแม่กลอง และจะมีรถไฟวิ่งผ่ากลางตลาด ซึ่งเวลารถไฟมานั้น พ่อค้าแม่ค้าก็จะต้องยกของแบกสัมภาระหลบ หุบร่ม เก็บกันสาด พอรถไฟผ่านไป ก็กางร่มเหมือนเดิมและขายของได้ต่อ ซึ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวอย่างมากค่ะ เมื่อมาถึงแม่กลองแล้ว จุดที่ห้ามพลาดนั่นก็คือ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือที่คุ้นเคยกันดีในชื่อวัดบ้านแหลม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพเลื่อมใสของคนจากทั่วทุกสารทิศ โดยหลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ไม่ว่าจะมาช่วงไหนก็จะได้เห็นผู้มีจิตศรัทธาแวะเวียนมากราบไหว้บูชากันอยู่ไม่ได้ขาดเลยทีเดียวค่ะ เราไปเยือนอีกวัดหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะคะนั่นคือวัดภูมิรินทร์กุดีทอง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองตรงปากคลองประชาชื่นฝั่งตะวันตก วันนี้มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจคือมีกุดีทองสร้างด้วยไม้สัก ซึ่งจากประวัติระบุว่ากุดีทองหลังนี้สมเด็จพระอมรินทราพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงสร้างถวายเจ้าอาวาสวัดบางลี่บน ในราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ต่อมาบริเวณที่ตั้งกุดีทองถูกน้ำเซาะจนตลิ่งพังจึงต้องย้ายกุดีทองมาไว้ที่วัดภูมิรินทร์ วัดนี้จึงเรียกชื่อรวมกันว่า ภูมิรินทร์กุดีทอง ภายในบริเวณเรือนไทยกุดีทองจัดเป็นพิพิธภัณฑ์และอุทยานการศึกษาซึ่งเป็นสถานที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุอันล้ำค่าสมควรแก่การศึกษาและอนุรักษ์ไว้เช่น พระพุทธรูป โถลายคราม และเครื่องทองเหลืองต่างๆค่ะ ถัดมาใกล้ๆภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรัตนมงคล หรือหลวงพ่อโต พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าสามร้อยปีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางมารวิชัยสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เรามาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ สาธุค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาทัศนศึกษาและไหว้พระณจังหวัดสมุทรสงครามในครั้งนี้จะทำให้ทุกท่านมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ หากคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันที่ไหนก็อย่าลืมสื่อสารเข้ามาได้นะคะผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชนเลขที่สามหนึ่งสามอาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
เชื่อว่าสาระธรรมที่ทางรายการนำมามอบให้ในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาของการอำลาเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ